ในช่วงต่อไปนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ ท่านแรกค่ะ ขอเชิญพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริมนทรทิพย์สิงห์คณบดีวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ และแน่นอนนะครับลำดับถัดไปขอเสียงปรบมือให้กับคุณวรศักดิ์วรยศ ผู้อำนวยการศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ลำดับต่อไปขอเชิญพบกับคุณณัฐวุฒิผลภักดี ท่านผู้บริหาร CNC คลินิกขอนแก่นค่ะ
ขอบพระคุณท่านด้วยครับ และในลำดับถัดไปครับ คุณณชพัฒน์ชินวัตรซีพีนางสาวไทยประจวบคีรีขันธ์
และท่านคณะกรรมการท่านต่อไปนะคะ ขอเชิญพบกับคุณเกรียงศักดิ์เฮงสิริโรธผู้บริหารโรงแรมนาดี10ค่ะ
เป็นคณะกรรมการก็ส่งกรีดการ์ดได้นะครับ
ท่านต่อไปขอเชิญพบกับคุณดีด้าจิงเกอร์เบลค่ะ CP นางสาวไทยจังหวัด101ค่ะ และที่บอกนะคะว่าเธอก็เป็นกูรูนางงามด้วยนะคะ ไปทุกเวทีเลย
ว้าว stunning วู้ฮู้และท่านถัดไปครับ คุณปิยธิดาทองแท่งไทยผู้บริหารเดล่าคอฟฟี่
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเวทีนางสาวไทยขอนแก่นค่ะ ท่านต่อไปขอเชิญพบกับคุณชินชาสุกวี ผู้บริหารชีวายแอนด์รีสอร์ทค่ะ
วันนี้สวยมากๆเลยนะฮะทุกๆท่านเลยนะครับ ในลำดับถัดไปครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณดวงกมลผู้สิริผู้บริหารกรุสมบัติครับ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรามีหลากหลายเลยนะคะสำหรับท่านคณะกรรมการ
และนอกจากนี้ครับกรรมการท่านนี้ยังมีแฟชั่นโชว์ในเรื่องของเครื่องเพชร
ที่
อัญมณีล้ำค่าครับ
ถูกต้องแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะ เรื่องราวของผ้าไหมที่บอกว่าจังหวัดขอนแก่นของเราไม่ได้แพ้จังหวัดอื่นเลยทีเดียวนะคะ ขอเชิญพบกับนายกสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่น คุณยุพารัตน์ดวงดีทวีทรัพย์ค่ะ ชุดที่ท่านสวมใส่วันนี้งดงามมากๆเลยนะคะ
สวยมากๆครับในลำดับถัดไปครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชาญณรงค์บุริตระกูลผู้บริหารพิมานกรุ๊ป ในลำดับถัดไปครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเจียมจิราภาธีระพุทธิพาน
อีกหนึ่งท่านคณะกรรมการนะคะ
วันนี้ท่านสวยมากๆเลยฮะ ต้นแบบนางสาวไทยขอนแก่นจริงๆครับ
ใช่แล้วนะคะ ท่านต่อไปค่ะ เชิญพบกับคุณอรรถพลมูลสุวรรณจากเรือนกล้วยไม้งานไทยวิจิตรค่ะก็เป็นผู้สนับสนุนนะคะสำหรับช่อดอกไม้สวยๆในค่ำคืนนี้ค่ะ
แน่นอนนะฮะ และที่สำคัญครับลำดับถัดไปขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนันทิยาสิริการธนานันท์จาก NIG Premium Cars Very beautiful. Wow.
สวยงามค่ะท่านต่อไปนะคะเชิญพบกับผู้บริหารร้านผ้าไหมคุ้มสุขโขคุณทวีสุขโขค่ะ ผู้สนับสนุนนะคะชุดผ้าไหมบนเวทีนี้อย่างสวยงามโดยเฉพาะชุดพิธีกรทั้งสองท่านนี้ค่ะ
และอีกหนึ่งท่านครับคุณกฤษลือนันท์ศักดิ์สิริ จาก เชอร์บิวตี้ไทยแลนด์
และกรรมการท่านต่อไปนะคะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายดูแลและผู้ถือลิขสิทธิ์นางสาวไทยและ Miss Universe Thailand ค่ะคุณพัฒพนิษฐ์พึ่งผูกใจค่ะ เดินทางจากกรุงเทพมหานครเลยนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ ถือว่าท่านก็เป็นตัวแทนของคุณแม่ปุ้ยด้วยวันนี้
ว้าวนี่คือคณะกรรมการทั้ง16ท่านของเรานั่นเองนะครับ